สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านก้าวfamily ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บ้านที่ใต้นะคะ กลับมาช่วงสงกรานต์ค่ะ ก็ตื่นตั้งแต่ตี 4ค่ะวันนี้ทุกคน ไม่รู้ไสพอมาต่างจังหวัดนะคะ ก็นอนไม่หลับค่ะ ถ้ากลับอยู่ที่กรุงเทพฯนะคะ ป่านนี้นอนยังไม่ตื่นที แต่เวลากลับมาอยู่บ้านนะคะ ตี 4 ตี 5นี่รู้สึกตัวแล้วก็ตื่นแล้วค่ะ วันนี้เรามาทำข้าวผัดหมูกันค่ะ ก็ตั้งกระทะใส่น้ำมัน เจียวกระเทียมให้หอม แล้วก็ใส่หมูลงไปนะคะ ผัดให้แห้งนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ สองฟองค่ะ แล้วก็ใส่ข้าวลงไปนะคะ เสียดายข้าวค่ะ เป็นข้าวเย็นตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ เป็นข้าวหอมมะลินะคะ ข้าวนิ่มมากก็เลยไม่นะคะ เอามาผัดค่ะ นี่ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราก็มาปรุงรสกันค่ะ ก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แล้วก็น้ำตาล แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะคะ แล้วก็ลองชิมแลค่ะว่าได้รสชาติตามที่เราต้องการไหม เราก็ใส่เป็นหัวหอมใหญ่แล้วก็มะเขือเทศค่ะวันนี้ แล้วก็ตามลูกชายนะคะ มากินข้าว ลูกชายก็มาโดยการถือโทรศัพท์มานั่งดูต่อค่ะ นะคะ วันนี้มีข้าวผัด แต่ลูกบอกให้กินข้าวผัดนะคะ ลูกชายก็ไม่กินแล้วค่ะ พอโตขึ้นเขาก็มีความคิดเป็นของตัวเองนะคะ เขาก็มากินข้าวเป็นข้าวสวยแทนค่ะ พอมีกับข้าวนะคะ ก็ไม่ทานค่ะ กับข้าวที่มีอยู่บนโต๊ะ ก็บอกว่าแม่อยากกินลาบ แม่ก็ไปอุ่นลาบมาให้ค่ะ ก็ตามใจคุณลูกกันสักนิดแล้ว หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็เดินมาเที่ยวบ้านป่าที่อยู่ในสวนยางค่ะ คุณลูกชายเดินไวมากเลยค่ะ กล้องจะสั่นนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าเดินไปด้วยแล้วก็ถ่ายไปด้วย บรรยากาศป่าที่อยู่ในสวนยางนี่บรรยากาศดีมากค่ะ ป่าก็ปลูกผักนะคะ มีทั้งมะเขือ มีทั้งผักกวางตุ้งค่ะ แล้วก็เดินตอนนะคะ ไปแลจะไปกับพ่อกัน ตอนแรกว่าจะไปแลนานะคะ แต่เดินไม่ทันพ่อค่ะ พ่อเดินไวมาก พ่อไปนู่นไกลแล้วค่ะ ก็เลยถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนมาดูกันค่ะ เป็นบรรยากาศทุ่งนาอันเขียวขจี และอากาศดีมากเลยค่ะทุกคน คุณลูกชายก็มากระโดดโลดเต้นในสวนยางนะคะ แล้วก็มาเก็บผักนะคะ ของป่า ไม่ได้ปลูกเองนะคะ เป็นผักของป่านะคะ ลูกชายก็เก็บใหญ่เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้บ้านก้าวfamily ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน